วันนี้มาชมมวยไทยหญิงนานาชาติ ในรุ่นน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ ระหว่าง มุมขาวก็คือบิดเวียริสอายุ ยี่สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรมาจากประเทศเยอรมนีนะครับ กับคู่ชกของเขามุมดำก็คือ ทาร่าดาเนียนเลซาจีอายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรมาจากประเทศสวีเดนนะครับ วันนี้เยอรมนีกับสวีเดนเจอกัน บิดนี้ชกมา สามสิบหก ครั้งชนะ ยี่สิบหก แพ้ เก้า เสมอหนึ่งนะครับ ส่วนทาร่านี้ชกมา หก ครั้ง ชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง ไม่มีเสมอนะครับ มวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ บิดนี้มาชกในประเทศไทยบ่อยนะครับ เราคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะครับ บิดเวียริสจากเยอรมนีนี้นะครับ ส่วนทาร่าดาเนียลเลซกี้นี้เราก็ ยังไม่ค่อยเห็นฝีมือเขาเท่าไหร่นะครับ เพราะเทิร์นโปรมวยไทยมาชกมาแค่หกครั้งเองนะครับ แต่ชกหกครั้งชนะถึงห้าครั้ง นะครับ แพ้แค่ครั้งเดียว มาดูว่าวันนี้บิดเวียริส จะใช้ความ เก๋าเอาอยู่หรือเปล่านะครับ ต่อยมาชกชนกว่าแล้วเราก็เห็นฝีมือเขาบ่อยครั้งแล้วนะครับเอาลำมวยเสร็จแล้วก็มาฟังกติกาจากกรรมการนะครับ กรรมการพิไลวรรณ กาญจนันท์นะครับ กรรมการเตรียมความพร้อมพร้อมแล้วลุยนะครับ ทาร่าเป็นฝ่ายเดินบุกบ้างนะครับ ตัวเล็กกว่า เตะมา ทาร่าเตะเลย บิดเจ็บไป ทาร่าเตะจะยางอีกครั้งนึงอ๋อบิดเตะวืดไป โอ้ตัว เล็กกว่ามากเลยนะครับทาร่าเอาบิดมาทุกเข้าไป ทาร่าทีม ทาร่าเตะจะย่างบิดก็หมัดทุกสวนเลย บิดจับไปเตะไปอ้าวทาร่าก็สวนมาอยู่เหมือนกันเตะไปบิด บิดยับเข้าไป เตะไปโอ้เตะที่ก้านคอได้เลยนะครับอ้าวทาร่าก็หมัดทุกเข้ามาอยู่ เตะเวืดไป บิดหาจังหวะเตะก้านคออยู่นะครับอ้าวเจาะยางไปก่อนหมัดเข้าหน้า ทาร่าก็สวนมันเอา บิดแทงเขาเข้าไปทาร่าก็ถีบไว้ ตอนนี้เป็นบิดเดินลุกไล่เข้าไปเรื่อยๆนะครับ ทาร่านี่ก็ไม่กลัวนะเตะสวนไปเลย ทาร่าเจ้าเข้าไป ตัวเล็กกว่าไม่มีปัญหานะครับบวกแข้งกันไป ศอกเข้าไปศอกก็มันมันสองไปมันสองไปโอ้ตอนนี้ทาร่าได้จังหวะ หมัดเขาเต็มๆเลยครับเตะวืดไป แต่บิดยังค่อยๆขยับเข้ามาอยู่โอ้ดู เตะแทงเขา ดันเขาเชือกไปกรรมการแยกมา ดูเหมือนทาร่า จะออกอาวุธได้แม่นกว่าแล้วตอนนี้ บิดพยายามจะเข้าไปอยู่นะครับ ทาร่าถีบไว้บิดมันฮุกเข้าไป มันฮุกเข้าไปครั้งหนึ่งเตะเจ้าย่าง ทาร่าก็เตะสวนมาอยู่เหมือนกันแล้วก็วนลงไป ยับมายับมาแล้ววนนะครับบิดมันทุกมาแทงเขาเข้าไปโอ้ได้จังหวะแทงเขาแล้วนะครับ ทาร่านี่ไม่เล่นวงในด้วยนะครับหมดยกที่หนึ่งนะครับ ผ่านไปหนึ่งยกก็ยังไม่มีอะไรแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ดูเหมือนบิดนี้จะยัง จับคอแทงเขาไม่ได้ถนัดดีนะครับมาว่าตอนยกที่สองนะครับ มาดูว่า บิดจะใช้ เข่าได้ดีหรือเปล่ายกนี้ ทาร่าเตมาเตมาบิดมันมันสองไปมันทุกเข้าไป บิดมันทุกเข้าไป ทาร่าเตมาบิดมันทุกอ๋อทาร่ามาสวนมาเหมือนกันบิดก็มาสวนแรงมาบิดแทงเข้าไปทาร่ามันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าโอ้ทาร่ามาเป็นชุดเลย ไม่ให้จับคอได้ง่ายนะครับทาร่า ทาร่าจับไปบิดก็จับคืน อ่าทาร่าเตะสวนมามัดมาแล้วก็วนลงไป มันทุกมาโอ้บิดยังจับคอแทงเขายังไม่ได้นะครับ สอกเข้าไปบิดบิดฮุบเข้าไปทาร่ามัดสวนแล้วก็วนไปอ่าทีไว้ทาร่าทีไว้โยมมันสองฮุบไป อ่าบิดก็มัดฮุบคืนเหมือนกันศอกเข้าไป แต่ยังไม่แตกนะก็ยังไม่เข้าจังๆเลย ทาร่า ก็ยับสวนมาอยู่เตะเจ้ายางมาบิดแทงเขาเข้าไปอ้าวเราก็ อ้าวทาร่าก็แทงขึ้นอยู่เหมือนกันทาร่าทีไว้ บิดศอกเข้าไป เตะเจ้ายางมัดสองข้างหน้าไป ทาร่าก็จะไว้อยู่ ทาร่ายึกอยู่บิดหมัดไปเตะไปอ้าวมัดหมุกเข้าไป ทาร่ามัดเข้าลำตัวแล้วหมุนไปโอ้บิดยังจับคอไม่ได้นะตอนนี้ยังจับคอแทงเขาไม่ได้บิดมันทุบไป ทาร่าทีไว้ ทาร่ามันสองข้างหน้า ทาร่าเตะไปมันบิดก็แทงเขามาอ้าว ทาร่ามัดขึ้นเหมือนกัน โอ้ทาร่านี่ไม่ยอมไม่ง่ายนะครับได้คืนอยู่ทุกเม็ดทุกดอกโต้อยู่ทุกดอกเลยนะครับ อ๋อพยายามเข้าไปฟันศอกอยู่เบียดเจ้าย่างหมัดทุ่มไป ศอกเข้าไปทาร่าหมัดสวนมาแล้ววนออกไปทาร่าโอ้หมัดสวนมาเตะมา โอ้ทาร่านี่ก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับอาวุธดีอยู่เหมือนกันนะ เตะเจ้าย่างไป เตะมาอีกครั้งหนึ่ง บิดก็พยายามมาโอ้โดนเตะเขาเต็มๆเลยบิดดอกนี้ โดนเตะเต็มเต็มท้องเลย ถ้าเจ้าย่าง บิดมันทุกไปเอาหมดยกที่สองนะครับโอ้ วางแข้งได้ดีเตะได้ดีเลยนะครับตัวเล็กกว่าทาร่า ดา เนียลิสกี้นะครับ จากสวีเดนนะครับตัวเล็กกว่าแต่เตะได้เข้าเป้าดีนะครับ ก็มาดูว่าบิด จะแก้มวยยังไงนะครับ ยัง ยังมีอีกสามยกอยู่นะครับมวยคู่นี้ต่อยกันห้ายกนะครับมาดูยกที่สามต่อกันเลย กรรมการบอกลุย บิดมันทุกเข้าไปมันทุกเข้าไปทาร่าจอยางมาทาร่าเวียงออกไปบิด ทาร่าเตะไปบิดกับมันสองเข้ามาเอาจะได้แทงเข่าโยได้กอดคอได้แทงเข่าโยเอาจะแทงเข่าโอ้โดนทาร่าเบี่ยงล้มลงไปเลยนะครับจะแทงเข่า บิดลุยไหมบิดมันจับเข้าไป ทาร่ามันสองข้างหน้าเลย เตะเจ้าย่างไปบิดโอ้แลกหมัดหมัดบวกกันเลย บัดทาร่าก็ฮุบบัตรมาอยู่ ที่ไว้ เจ็ดเจ้าย่างมาทาร่า อืมได้แทงเข่ากันอยู่ บิดมันทุบเข้าไป ทาร่ามันทุบคืน อ้าวบิดมันทุบไปอีกครั้งหนึ่งอ้าวทาร่าก็มัดทุบคืนทีไป โอ้ทาร่านี่ได้โอ้เตะเข้าเต็มมันสองข้างหน้ามันสามบวกมาก็เลยทาร่ามันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าโอ้บิดโดนหมัดนะครับตอนนี้เอาบิดแทงเขาแทงเขาเอาโดนทาร่าเบี่ยงล้มลงไปโอ้ทาร่าเบี่ยงล้มลงไปอีกครั้งหนึ่งแล้วบิดขาอ่อนแล้วนะครับ ทาร่าเดินไอ้บิดเดินเข้าไปไหมเดินบิดเดินเข้าไปไหมศอกเข้าไป ทาร่าเตะเจ้าเตะมาเอาหมัดจับแลกกันอยู่เอาหมัดสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าโอ้ทาร่าหมัดแม่นกว่านะเตะไปหมัดสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าโอ้ทาร่านี่หมัดสองไปเตะไปเตะไปข้างนึงโอ้บิดบิดนี่ตั้งตัวแทบไม่ทันโดนหมัดโดนเตะอ้าวต้องกอดไว้เลย แทงเข่ายังไม่ได้เลยบิดแต่ยังเดินบุกอยู่บิดเจ้าเข้ามาทาร่าก็ถีบไว้ บิดเดินเข้าไป ทาร่าถีบ อ่าบิดฟันศอกเข้าไปทาร่าถีบไว้เอาพยายามจะฟันศอกอยู่แล้วเอาทาร่าเตะเข้าเต็มมันสองข้างหน้า บิดแทงเขาเข้าไป ทาร่าแทงคืนโอ้เป็นเข่าของทาร่าเข้าดีกว่านะครับ บิดเดินเข้าไปบิดเดินเข้าไป ทาร่าหมุนออกไปทาร่าถีบไว้ หมัดทุกเข้าไปเอาหมดยกที่สามโอ้ มายกนี้ทาร่าเตะแล้วก็หมัดเข้าเต็มๆหลายชุดเลยนะครับ เล่นบิดหน้าหงายไปเหมือนกัน ยังเหลืออีกสองยกนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ ตัวเล็กแต่เตะได้ดีหมัดเข้า หน้าได้หลายชุดเลยนะครับทาร่าดา เนียนเลสกี้นะครับจากสวีเดนนะครับ มาดูว่าบิดเวลิตจากเยอรมันจะแก้ยังไงนะครับมาดูยกที่สี่กันนะครับ โอ้ทีมงานติวเข้มเลยนะครับของทาร่า เดินเข้าไปบิดก็เดินไปอย่างเดิมทาร่าทีไว้ บิดหมัดทุกเข้าไป ทาร่าเตะสวนหมัดบิดมันสองหน้าเอาทาร่าหมัดสวนกันบิดฟันศอกมาทาร่าเตะสวนเอาหมัดเข้าหน้าหมัดบวกกันเลยตอนนี้ ยิ่งต่อยยิ่งดูเดือดเลยนะครับ อ้าว บิดมันสองไปแทงเข้าไปทาร่าหมัดสวนมาเตะมาบิดหมัดขึ้นเหมือนกันอ้าวทาร่าพาเข้าไป บิดพยายามจะเข้าไปใกล้จะได้แทงเขานะครับแต่ทาร่าตีต่อยแล้วหมุนโอ้ ต่อยได้ฉลาดเลยทาร่าวันนี้ทาร่าหมัดทุบไป ต่อยมาหกครั้งแต่ เหมือนกับคนมีประสบการณ์ดีเลยนะครับทาร่าหมัดไปเตะไปโอ้มันสองไปบิดก็แทงเขาขึ้นเหมือนกัน ทาร่าที่ไว้ เตะเจ้าย่างบิดมันทุบมาอ๋อบิดเตะวืดไป โอ้ไม่เป็นเป้านิ่งให้เลยนะทาร่านี่ต่อยแล้ววนต่อยแล้ววนเอาบิดฟันศอกมาเหมือนกันแต่ยังไม่เข้าเต็มเต็มสักทีนะครับอ่าเตะวืดไป โอ้ตัวใหญ่แต่เตะไม่ถึงนะครับตอนนี้โอ้ทาร่าบัดทุบมาเตะมาโอ้เตะเข้าเต็มบิดก็ฟันศอกขึ้นเหมือนกันบิดมันสองข้างขึ้นอ๋อท่าหมัดขึ้นเหมือนกัน ต่อยแล้วหมุนแต่ละวนเลยครับ ทาร่ายับไว้มันสองข้างหน้า เตะมาโอ้เตะถึงเข้าเต็มเต็มเลย บัดทุบมาเหมือนกันโอ้ตอนนี้บิดยังหาเป้าไม่เจอเลยนะครับยกนี้ทาร่าเจาย่างบิดบัดทุบเข้าไปฟันศอกไปโอ้ทาร่าหมัดสวนขึ้นมาเหมือนกัน ถีบไว้ ถ้าโอ้มากระแทกหน้าด้วยกันเลย บิดยังหาเป้า คำเป้ายังไม่เจอเท่าไหร่นะครับยัง เป็นทาร่าเตะแล้วหมุนออกไปเอาเตะนี่เข้าเต็มเต็มท้องเต็มเต็มพุงเลยนะครับ เอาลุยกันไหมกรรมการยังมาลุยไหมทาร่าจะไป บิดเดินมาบิดจะย่างไป มันทุ่มมามันทุ่มมาทาร่าเตะเข้าเต็มเต็มเลยโอ้ทาร่านี้หมดยกที่สี่นะครับ ตัวเล็กแต่เตะได้น้ำได้เนื้อเลยนะครับ เหลืออีกยก สุดท้ายอยู่นะครับก็มาดูว่า บิดจะแก้มวยยังไงนะครับ โอ้ประสบการณ์มวยมากกว่านะครับ ไฟล่าสุดก็ชนะมาเหมือนกันนะบิดนะครับ มาดูว่า เหลืออีกยกสุดท้ายนะครับบิดจะแก้เกมยังไงนะครับอ้าว ทำการทักทายกันก่อนพร้อมแล้วลุยยกสุดท้าย บิดยังเป็นฝ่ายเดินอยู่ครับ ทาร่ามาสองมาเตะไปจับขาได้บิดแทงเขาขึ้นทาร่ามันสองข้างหน้ากดคอมาแทงเขาโอ้แทงเขาเข้าไปโอ้ตัวเล็กกดตัวใหญ่เล็กมาแทงเขาแล้วตอนนี้แทงเขาจะเข้าไปโอ้แทงเขาดอกนี้เขาเต็มเต็มเลย ทาร่าทำได้ดีเลยทาร่าที่ไป บิดพยายามจะเข้ามาทา ทาร่าก็มัดสวนเตะสวนไว้อยู่เหมือนกันเอาเวียงโอ้ไม่ล้มไม่ล้ม บิดเดินเข้ามาทาร่าทีไว้ ยับไป บิดฟันศอกแต่ยังไม่ถึงดีนะครับเอาทาร่ามาทุบขึ้น แล้วก็วนไปทาร่ามันสองข้างหน้า บิดแทงเขาเข้าไป ทาร่าผลักออกไว้ ผลักออก อืมทำท่าจะเตะบิดโดนเข้ามากระโดดเข้ามา ทาร่าก็เตะเจาะยางเจาะยางเจาะยางโอ้เล่นสามดอกซ้อนเลย มันสองข้างหน้าเจาะยางครั้งหนึ่งโอ้บิดตอนนี้หาเป้าไม่เจอเลย บิดจะมาบิดจะมาบิดมันหุ้มมา แทงเอาเข้าไป ทาร่าเจาะยาง มันสองข้างหน้า บิดก็มัดหุ้มมาทาร่าเตะไปโอ้ก็ได้แทงเข้าไปเอาต่างคนต่างแทงแทงทาร่าแทง บิดก็แทงเหมือนกันอ่ะบิดผลักเข้าไปบิดจะไว้ โอ้ต่อยมวยฉลาดนะครับไม่เล่นวงในด้วยนะครับเบี่ยงออกไปเลย โอ้โดนมาโดนมาของบิดครั้งนึงไอ้ทาร่าครั้งนึงนะครับบิดน่ะ ทาร่าก็ยังมาฟันศอกมาทาร่าเตะสวนเอาหมัดแลกกันบวกกันโอ้เข่าไม่โดนดอกนี้ ศอกเข้ามาโดนมาสวนขึ้นเอาทาร่าเตะโอ้ก้านคอเลยนะครับหมัดศอกข้างหน้าครั้งนึง โอ้ตัวเล็กเตะก้านคอเลย โอ้แทนที่จะเป็นตัวใหญ่ก้านคอตัวเล็กเตะก้านคอเลย บิดศอกเข้าไปแต่ยังไม่โดนขนาดนี้เอาทาร่าหมัดสวน ไว้อยู่เหมือนกันอ๋อหมุนออกไปเลยตอนนี้บิดวิ่งไล่แล้วนะครับเอาหมดยกสุดท้ายนะครับโอ้ต่อยได้ดีนะเตะก้านคอเป็นเต็มครับ ทาร่านี่ตัวเล็กแต่ ต่อยได้ ดีดึงตัวใหญ่ลงมาแทงเขาเลยนะครับก็มาดูว่าใครจะทำผลงานเข้าตากรรมการมากกว่ากันนะครับ ใครจะได้รับการชูมือระหว่างบิดเวียลิส จากเยอรมนีกับทาร่าดาเนียนเลสกี้จากสวีเดนนะครับ โอ้ต่อยได้คู่ขี้สูสีกันขนาดนะครับ แต่ ดูเหมือนทาร่าจะออกอาวุธได้ตรงเป้ากว่าเอาก็เป็นว่า ทาร่าดาเนียนเลสกี้จากสวีเดนชนะคะแนนไปอย่างเอกฉันท์เลยนะครับ สี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปด นะครับก็ยินดีกับทาร่าเป็นกำลังใจให้บิสเวียลิสนะครับก็มา ก็มาชูมือให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ